อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับอยู่ที่นครปฐมนะครับก็เรื่องของเรื่องก็คือคุณศักดิ์พลสะทองอันนะครับอายุ
ค่ะ อืม
21 ปีนะครับซึ่งก็อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐมเนี่ยเป็นคุณพ่อนะครับอายุ 21 ปีนะครับก็ แจ้งต่อผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็มีการไปแจ้งตำรวจด้วยนะฮะว่าลูกชายเนี่ยวัยแรกเกิดเลยนะครับ
อืม
ก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้รับศพมาจากสถาบันนิติเวชแล้วมาบำเพ็ญกุศลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาก็คือเขาเชื่อว่าโรงพยาบาลปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทจนเป็นเหตุทำให้ลูกของเขาต้องเสียชีวิตและขาดอากาศหายใจ
อืม ค่ะ
ในครรภ์ระหว่างที่เจ็บท้องเบ่งคลอดนั่นเองนะครับซึ่งคุณแม่ก็คือนางสาวทิติมาคำสะอาดอายุ 24 ปีก็คือเป็นภรรยาของคุณศักดิ์พลเนี่ยก็ยืนอยู่ในงานศพด้วยนะครับเราผู้สื่อข่าวเข้าไปกันนะครับก็ไปสอบสัมภาษณ์กันว่าเอ๊ะตกลงแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่ามาพบแพทย์ครั้งแรกตั้งแต่ 18 มีนาของปีนี้นะฮะแล้วก็ฝากครรภ์ไว้มาหาหมอตามกำหนดครบอย่างเป็นระเบียบทุกครั้งแล้วก็กำหนดคลอดคือ 24 กันยานะครับ
อืม
จนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยตอน 6 โมงเช้าเขาปวดท้องรู้สึกเหมือนจะคลอดนะครับ
อืม
ก็ไปตรวจดูเนี่ยมันมีรายละเอียดนิดนึงนะคุณผู้ชม มดลูกก็เปิดนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นก็รอจนถึงประมาณเที่ยงเนี่ยก็เหมือนว่าจะพร้อมคลอดแล้วเขาบอกว่าน้ำคร่ำแตกแล้วอ่ะนะฮะแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะมีอาการพร้อมของคนที่จะคลอดค่ะ
พร้อมจะคลอดแล้วนะครับปรากฏว่าเขาก็เรียกหมอว่าเนี่ยเขาจะคลอดแล้วหมอมาถึงปุ๊บก็บอกว่า นี่เขาเป็นเครื่องหมายโค้ดมาเครื่องหมายคำพูดเลยเขาเปิดดูแล้วบอกว่าออกมาแล้ว
อ่า
เร็วๆส่งคนไข้ขึ้นเตียงเลยเร็วๆเขาบอกว่าเด็กออกมาแล้วแต่ว่าเอาก้นออกมาซึ่งแปลว่ามันไม่ใช่ท่าปกติ
ค่ะ ปกติจะต้องเอาหัวออกมาก่อนค่ะ
เอาหัวออกมาพอเอาก้นออกมาปุ๊บเขาก็บอกว่าพยายามจะเตรียมอะไรต่างๆกันแต่หลังจากนั้นแพทย์ใหญ่มาดูบอกว่าอุปกรณ์เครื่องมือไม่พอ
อ้าว
นะครับทางโรงพยาบาลกำแพงแสนไม่สามารถทำได้ต้องส่งให้โรงพยาบาลนครปฐมรออยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปนะฮะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยทุกคนบอกเขาว่าอย่าเบ่งอย่าเบ่ง
อืม ค่ะ เพราะ
ต้องไปถึงโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งก่อนไง
อ๋อแม้แต่บางทีเนี่ยคนพร้อมคลอดบางทีไม่ได้เบ่งเขาก็ออกมาเองนะ
โอ้ยอย่าว่าแต่คลอดเลยบางทีปวดท้องเข้าห้องน้ำยังไม่ทนไม่ได้เลยนะฮะแต่คืนนี้เขาบอกเลยบอกว่า
คุณมาเปรียบเทียบเลยมันไม่เหมือนกันมันออกมาคนละทางเลย
ครับผมไม่เคยมีทางนั้นนะครับเขาบอกเลยบอกว่าอย่าเบ่งอย่าเบ่งนะฮะแต่ตัวเองเขาบอกว่ามันมีลมเบ่งผมไม่รู้เป็นยังไง
เออ อ่าใช่ใช่คนคลอด
เขาบอกว่ามันมีลมเบ่งอยู่นะครับแล้วพยาบาลก็บอกว่าคือเขาพยาบาล
ค่ะ ให้อั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อน
ใช่ พูดตลอดเลยว่าอย่าเบ่งแล้วก็เอาผ้าอนามัยมาปิดไว้
ค่ะ ว้าย
อาจจะเพราะโทษนะฮะผมคิดว่าคือคงเหมือนกับจะให้มาซับน้ำ ต่างๆของเหลวต่างๆที่ออกมาจากร่างกายหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
นะครับจนเขาบอกว่าก็ไปถึงโรงพยาบาลนครปฐมเข้าห้องคลอดทันทีตรวจดูอาการและแพทย์ก็หันมาบอกว่าเด็กเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจแล้ว
เออ ก็อีตอนที่เอาผ้าอนามัยมาปิดไว้นั่นแหละ
นี่คือสิ่งที่เขาเชื่อ นี่คือสิ่งที่เขาเชื่อครับว่านี่คือสาเหตุคือความประมาทของแพทย์และพยาบาลที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนั่นเอง
คือเด็กเนี่ยคือพอออกมาแล้วเนี่ยคือไม่รู้นะถ้าเดาจากเหตุการณ์นี้เนี่ยหัวอาจจะออกมาประมาณกึ่งๆไง
เขาไม่เขาเอาก้นออกมาไง
จะออก อ๋อ
เป็นไปได้ว่าในระหว่างที่จะออกหรือไม่ออกจะออกหรือไม่ออกแล้วคือแบบ
เขาพูดว่าเอาก้นแต่จริงๆก็ไม่แน่
แล้ว
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆแล้วลักษณะก้นที่โผล่มานิดนึงกับหัวมันก็ใกล้เคียงกันนะแล้วหัวเด็กตอนที่โผล่มายังไม่มีผมเท่าไหร่ด้วยมันก็อาจจะดูเป็นก้นหรืออะไรมันไม่แน่ใจ
ครับ แต่อันนี้คือการคาดเดาของเรา
เราเดาจากรูปการ
นะครับ ซึ่งเขาก็ไปแจ้งตำรวจแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ประสานไปทางโรงพยาบาลนครปฐมแล้วก็บอกว่าจะขอไปร่วมเมินชันสูตรก่อนที่จะเก็บให้เป็นหลักฐานในการดำเนินการต่อไปมันเป็นข่าวขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าก็
ค่ะ
มันคงเป็นเหตุที่สะเทือนใจก็แสดงความเสียใจด้วยทั้งกับคุณศักดิ์พลนะครับแล้วก็คุณทิติมา
โอ
แต่ว่าเรื่องราวจริงๆจะเป็นยังไงผมว่าคิดว่าคงต้องใช้เวลาว่าจริงมันเป็นความผิดของใครกันแน่เพราะทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยทำคลอดกว่า100คน
้
ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่
แค่นี้ ไม่น่าจะผิดพลาดใช่ไหมคะ
คือเขาก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วไม่ได้ชักช้าแต่อย่างใดเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอน
ขั้นตอนที่เอาผ้าอนามัยมาอุดไว้เนี่ยเหรอ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ
เราก็ไม่เคยคลอดนะแต่ก็ฟังดูแปลกๆก็คงต้องมีการสืบสวนกันต่อไปแบบลูกทั้งคนอ่ะเป็นเราเราก็ยิ่งกว่าเขาอีกนะเราก็เข้าใจดี
ครับ ครับ ครับผม